สีแดงเข้าไม่เข้า
เข้าเข้าเข้า
เอาบอก
คนที่หนึ่งนะครับสีแดงยิงเข้าไปแล้ว
ไอ้ไฟย่างแบบสี่ว่ะ
เป็กเหนียวกันได้เป็ก เพราะวันบ่เรียนหนังสือมันลบเสลดแต่ตลอดแต่บอก
สีน้ำเงินคนที่สอง
เข้าเหมือนกัน
ที่บ่เขาเออคือ
คนที่สองครับผม
สี่แล้วเนาะ
3 2 2 3 2
คนที่สองของสีน้ำเงินครับ
ทางไหนได้สอง
ตั้งลูกยิงเลยครับ
3-2
ให้มันคาลูกนี้เขากับ3-3
บ่เขานะพอแล้ว อย่าเขาเด้ออย่าเขาเด้อ
สงสัย
เข้าเหมือนกัน
ต่อไปนะครับผมคนที่สามครับ ตอนนี้เสมอกันที่2-2นะครับจุดโทษของเรา เอาละครับ ต้องลุ้นกันทุก จังหวะจริงๆครับผมสำหรับคู่นี้ ดูสีกันเหลือเกิน
เขารับใส่ครับ
ฮะ บ่ให้เขาเด้อสีแดง เสือสีแดงเตะ เสือสีน้ำเงินเตะบ่ต้องเขา
4-3
คนที่สามของสีน้ำเงินครับ
บอก เตะ
ไอ้มาว่าซ่าน
มากใจเย็นนะมา
เปลี่ยน
เป็นราคาเลยมามีได้กัน
คือเป็นคนใหม่
ยังไม่มีใครพลาดครับผมตอนนี้
ต่อไป
ต่อไปเป็นคนที่สี่ครับ
ถ้าเกิดว่ามาเท่ากันแล้วก็
เอาละครับคนที่สี่ของเรา สีแดงยิงก่อน
ก็มาเขาสามลูก
ถ้ายังตัดสินไม่ได้หรอ
เกิดดูต้องไปเรื่อย
โอ้ยลุ้นลุ้น
น้ำจะเป็นช่องเลยหลังคา
<laughs>
ไปท่านนี่แม่ เยี่ยเขาในแม่ จ้า
คนที่สี่ของสีน้ำเงินครับ
ยอดต้นไม้กูจะไปปีนขึ้นมาเอาไปปีนขึ้นไป
เอาละครับผมถึงช่วงเวลากดดันของการตัดสินแล้ว สีแดง คนที่ห้า
ชนะกันละ บ่ได้แล้วยิ่งแล้ว บ่ได้
ยิง5 คนครับยิง5คนครับยิงให้หมดทีมก่อนครับผมถึงจะวนได้ครับ
เขาซ้ำกันบ่ได้ วนบ่ได้
อ้าวเมื่อกี้นายหนามหรือเปล่า
ใครยังไม่ยิงนะครับมายิงครับ
บ่นายไฟมันจะมายิงอีกเขาบ่ยิง
อ๋อหมายถึงสีน้ำเงินบ่ทันได้วนแม่นบ่คะ
ลูกนี้นะครับถ้าสีแดงยิงเข้านะครับจะชนะไปเลยนะครับ
โอ้ยเข้าเข้าเข้า
ถ้าสีแดงยิงเข้านะครับจะเป็นฝ่ายชนะไปทันทีครับ เพราะว่าตอนนี้สีแดงนำอยู่ที่4-3ครับ
ฮะ
เข้าเข้าเข้า
สีน้ำเงินต้องป้องกันลูกนี้ให้ได้นะครับ
แค่เขาแน่นอน
ถึงจะมีโอกาสไปลุ้นต่อที่ลูกสุดท้าย
เอาเป็ดก็ยังยิ่งล่ะ
ยังค่ะยัง อ่ะเข้าเข้าเข้า
เข้าเข้าเข้า
เยี่ยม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 
นักกีฬากลางสนามครับนักกีฬา
<laughs>
ขาอัดยังอาทิตย์จบ
อยู่กลางสนามครับมาเคารพ กองเชียร์เคารพ กองเชียร์ของแต่ละฝั่งด้วยครับ
เอ๊ะท่าดีใจหน่อย
มาครับ ถือว่านะครับ สมศักดิ์ศรีของทั้งสองสีนะฮะ
นี่ละนี่ละเป็ก
ไปแม่โอ ไปแม่
นักกีฬาครับยืนตรงครับมาเลยครับ
ไปก็ไปแล้วเข้าเดียว
2 4 6 7 8
สุดท้ายล่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองสีด้วยครับผม
ปรบมือปรบมือ
สีแดงครับผมนี่ครับสีแดงมารับรางวัลกับครูต้องครับผมอัดฉีด200 บาทสำหรับฟุตบอลชายนะครับ
โม่บักเป็กนั่นครู่สอนออนไลน์มันได้น่ะมันถึงเก่งขนาดเห็นบ่
สดครับสด มาครับมาครับผม คุณครูประจำสีครับ
เอาชนะเด้อ
ไปจบมาจับแล้ววันนี้ เนี่ยเขาบอกห้าชนะผันว่าเขาผันว่าเขาปื้อเขาว่าได้หนังสือบัตรหาเขาชนะกูว่าคู่สอน
ตอนแรกจะบอก 2,000 นะครับ
โอ้ยคู่หลงคู่หลงคู่ถ่ายแล้ว
ออนไลน์
โอ้โหเหมือนรู้ว่าจะชนะนะครับก็เลยให้นะครับ
เก่ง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 
ตอนนี้หาเรือบาท
โอ้ยไม่ได้ลูกก็โกรธ
ต่อไปนะครับเป็นกีฬาวิ่งผลัดกระสอบนะครับ ชั้นประถมศึกษาก่อนนะครับมาครับผม ประถมศึกษาหญิงและชายนะครับ4 และ 4 คนครับ
เพื่อลงมา
มาครับผม4 คนนะครับ2 ทีมนะครับ2 ทีมก็จะเป็น8 คนครับ
ไป
มาครับวิ่งผลัดกระสอบครับกีฬาพื้นบ้านที่สนุกนะครับแล้วก็ เสริมทักษะนะครับการกระโดดนะฮะ
คุณน่ะ เป็นยาวกันแม่ ก็ลงแปดคน
เอามากลางตรงนี้เอามากลางตรงนี้
ลงเบิร์ดไม่ยิ่งลงเบิร์ด
เออกลางตรงนี้แหละ
ไอ้เป่ากับ่
เย เย่
มาครับเตะสีส่ง2 ทีมมานะครับ
เย
ไอ้เป่าโบไอ้เป่ามันเมื่อแล้วมันไผสิลงมันนี่
่
เพื่อนก็แลเด้อ เพื่อนบ่แลกับบ่ครบ มันเมื่อเบิร์ดแล้ว
มาครับประถมชายหญิงนะครับมาแล้วครับ
มันบ่ครบใด เขาบ่ต้องลงแมันบ่เกมนี่ ลง ลง